สวัสดีครับผมนายธนพัตร ปลัดช่วย ปวส2ช่างอิเล็กทรอนิกส์วันนี้จะมาต่อวงจร ออกแบบโปรแกรมควบคุมจอ LCD ขนาด 16x2 นะครับ มาดู วงจรเลยนะครับ นี่ครับหน้าตาของวงจร ส่วนด้านบนจะเป็นโค้ดนะครับ มาดูโค้ดที่ผมเขียนเสร็จเลยนะครับ มาดูอุปกรณ์เลยนะครับ อุปกรณ์จะมีสายไฟนะครับ volume นะครับ จอ LCD นะครับ บอร์ด Arduino ครับ สาย USB ครับ ตัวต้านทานครับ มาดูวิธีการต่อเลยนะครับ ต่อที่ขา VSS ของจอ LCD ลงที่ ขา K นะครับ ของจอ LCD เหมือนกัน แล้วต่อที่ขาของ VDD ลงที่ขา A นะครับ แล้วต่อที่ ขา 2 ของบอร์ด Arduino ลงที่ขา 7 ของจอ LCD นะครับ แล้ว ต่อ ขา 3 ที่ขาบอร์ด Arduino ลงขา 6 ของจอ LCD นะครับ ขา 4 ของบอร์ด Arduino เข้าที่ขา 5 ของจอ LCD นะครับ ขา 5 ของบอร์ด Arduino ไปที่ขา 4 ของจอ LCD นะครับ ต่อขากาว ไว้ก่อนนะครับ และต่อ ขาไฟ 5 โวลต์ไว้ จากนั้นต่อ ขา 11 ของบอร์ด Arduino ไปที่ ขา E นะครับ ของจอ LCD 12 ไปที่ขา SR นะครับ ของจอ LCD นะครับ แล้วเรามาต่อ ขาที่ 1 ของ volume ไปที่ขา WSS นะครับ ของจอ LCD ขาที่ 2 ของ volume ไปที่ขา V ขา O นะครับของจอ LCD ขาที่ 3 ของ volume ไปที่ VDD ครับขาของ จอ LCD ครับ แล้วเราก็ต่อ ขา VSS ไปลงที่ขากาวที่เราต่อไว้นะครับ และขา VDD ไปที่กาวนะครับ ไม่ใช่ครับ ไปที่ขาไฟ 5 โวลต์ที่เราต่อไว้นะครับ แล้วขาที่ RW ไปที่ขากาวนะครับ แล้วตัวต้านทาน ที่เราต่อเข้ากับขา A นะครับ แล้วเราก็ไปต่อกับ ขาไฟบวก 5 โวลต์นะครับ ทำการเสียบสาย USB เข้าบอร์ด Arduino เลยนะครับ แล้วเราจะทำการ อัปโหลดโค้ด ลงบอร์ด Arduino เลยนะครับ
หายเลยผลไม้มันจบเห็นเลย อ๋ออีนี่เหรอ เออมันต้องคือเส้นแค่บนแต่มันเลยนะ
เฮ้ยกลับแล้วอ่ะ งานเสร็จไหมเมื่อกี้ เหลือกี่อันนี่ เออ หายมาทำวันละอันเนี่ยไอ้สวยเซ่เปลืองค่ารถ
เนี่ย
ทำให้ได้สองหน่อยสิงาน
ว่ามันหามเลยมั้ย
ให้มัน คุ้มค่ารถหน่อย
ครับเราอัปโหลดเสร็จแล้วมาดูที่แสดงผลของหน้าจอ LCD เลยนะครับ นี่ครับจะขึ้นชื่อผม และแผนกที่ผมอยู่นะครับ ก็ขอขอบคุณนายวุฒิชัยธารีที่เป็นผู้อัดคลิปให้นะครับ และขอขอบคุณอาจารย์ครูวิสาครูปัญญาที่ให้ความรู้ผมมานะครับ ขอจบการนำเสนอแค่นี้ครับผมครับ